สวัสดีค่ะ ผู้ป่วยที่ได้รับยาวาฟารินทุกท่านนะคะเภสัชกรหญิงสุลาวรรณวรรณโคตรเภสัชกรชำนาญการโรงพยาบาลเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเภสัชกรประจำคลินิกผู้ได้รับยาวาฟารินนะคะ ซึ่งยาวาฟารินที่ทุกท่านได้รับนะคะ เป็นยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะคะ ใช้ในการป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีการได้รับยานี้ด้วยสาเหตุที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เช่น ผู้ป่วยที่มีภาวะการเต้นของหัวใจผิดจังหวะ การเต้นของหัวใจสั่นระริกการเต้นของหัวใจสั่นพริ้วนะคะ ก็จะต้องกินยานี้ไปตลอดชีวิตนะคะ ตลอดจนผู้ป่วยที่ผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจเนาะก็ต้องกินยาไปตลอดเช่นเดียวกันค่ะสำหรับผู้ป่วยรายอื่นๆนะคะ อาจจะได้รับยานี้เพราะว่ามีภาวะลิ่มเลือดอุดตันที่ขานะคะ หรือมีลิ่มเลือดอุดตันที่ปอดก็อาจจะรับประทานยานี้ไปประมาณ 3-6 เดือน หรือผู้ป่วยนะคะที่มีภาวะ หลอดเลือดในสมองอุดตันนะคะ การใช้ยาก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์นะคะ ว่าคุณหมอจะให้ระยะเวลายาวนานขนาดไหนเนาะสำหรับยาวาฟารินนะคะ เป็นยาที่มีดัชนีการรักษาแคบนะคะ จึงจำเป็นนะคะที่ต้องมีการตรวจติดตามอย่างสม่ำเสมอ นั่นก็คือการตรวจติดตามค่า INR นั่นเองนะคะ และยานี้นะคะยังสามารถที่จะเกิดอันตรกิริยาหรือยาตีกันกับพวกอาหารเสริมสมุนไพรได้ง่ายด้วยค่ะ การกินยานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราลืมกินยาให้กินทันทีที่นึกได้ แต่ต้องไม่เกิน 12 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเลย 12 ชั่วโมงไปแล้วให้จำมาบอกด้วยนะคะว่าเรามีการลืมกินยาค่ะ ก็จะแนะนำให้มีการปฏิบัติตัวดังนี้ค่ะ ข้อ1นะคะจำเป็นที่จะต้องมาตรวจตามนัดนะคะ เพื่อที่จะดูว่า ยาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์การรักษาหรือเปล่านะคะจำเป็นที่ต้องปรับเพิ่มหรือลดยาหรือเปล่า ข้อที่2นะคะในการไปทำฟัน ไปคลินิกแพทย์นะคะ ไปโรงพยาบาล ไปอนามัย ไปซื้อยาที่ร้านขายยาจำเป็นที่จะต้องแจ้งว่ากินยาวาฟารินอยู่นะคะ บุคลากรทางการแพทย์นะคะ จะได้ระมัดระวังในการจ่ายยาในการทำหัตถการมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นอย่างการทำฟันเนี่ยบางหัตถการอาจจำเป็นที่จะต้องได้หยุดยาก่อนอย่างนี้เป็นต้นเนาะคะข้อที่3นะคะก็ไม่ควรที่จะสูบบุหรี่หรือดื่มสุรานะคะ เพราะจะส่งผลกับระดับยาในเลือดได้นั่นเองนะคะ ข้อที่4นะคะก็ให้งดนะคะ การรับประทานสมุนไพรหรืออาหารเสริมบางเพราะว่าอาจจะตีกันกับยาได้ส่งผลให้เกิดค่าเลือดที่ผิดปกติไปได้นั่นเองนะคะ ข้อที่5นะคะก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงนะคะ การนวดค่ะ การบีบการเค้นนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดรอยฟกช้ำได้นะคะ ข้อที่6นะคะ หลีกเลี่ยงการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อค่ะ แต่สามารถฉีดได้นะคะ โดยจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ว่าเราใช้ยาวาฟารินอยู่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่นะคะ มีการระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือ การบริโภคผักและผลไม้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดนะคะ ว่าผู้ป่วยใช้ยาวาร์ฟารินอยู่ ไม่ให้กินผักใบเขียว จริงๆไม่ใช่นะคะ แม้ว่ายาวาร์ฟารินนะคะ จะทำงานโดยการต้านการทำงานของวิตามินเคซึ่งมีเยอะในผักใบเขียวนะคะ แต่ไม่ได้เป็นข้อห้ามในการกินผักนะคะ สามารถกินได้ปริมาณเท่าเท่าเดิม ไม่เพิ่ม ไม่ลด แต่จะให้ระมัดระวังในการบริโภคผลไม้บางชนิด ที่อาจจะส่งผลทำให้เกิดค่าเลือดเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ เช่น มะม่วงนะคะ ทุเรียนค่ะ ส้มเขียวหวานนะคะ มะละกอสุกค่ะ ส้มโอนะคะ หรือการบริโภคน้ำขิงนะคะ เป็นปริมาณเยอะๆอาจจะส่งผลทำให้เกิดค่าเลือดเปลี่ยนแปลงไปได้ หรือน้ำนมถั่วเหลืองเนาะ บางคนก็อาจจะส่งผลทำให้ค่าเลือดลดลงได้นั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะยังจำเป็นที่ต้องสังเกตอาการด้วยนะคะ ว่าตัวเองมีการผิดปกติอะไรหรือเปล่า ที่จำเป็นที่ต้องมาพบคุณหมอก่อนวันนัด ให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ เช่น มีปากเบี้ยว พูดไม่ชัด แขนขาอ่อนแรง เป็นซีกใดซีกหนึ่งนะคะ หรือมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกมาก ซึ่งอาจจะเป็นอาการนำของโรคหลอดเลือดสมอง หรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้นะคะ ตลอดจนนะคะ การเกิดเลือดออกผิดปกติ ซึ่งอาจจะเป็นอาการข้างเคียงจากยาวาร์ฟารินได้นะคะ เช่น มีจุดจ้ำเลือดขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นเองโดยที่ไม่มีการกระทบกระแทก ปัสสาวะเหมือนสีโค้กนะคะ หรือว่าเหมือนสีน้ำล้างเนื้อเนาะ มีอาการถ่ายดำนะคะ หรือบางคนมีเลือดออกที่ลูกตานะคะเลือดไหลตามไรฟันที่ไหลไม่หยุดนะคะ ตลอดจนการปวดศีรษะและผู้ป่วยมีอาการซึมลงนะคะ ให้รีบพากันมาโรงพยาบาลนะคะ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ย้ำอีกครั้ง ยาที่ท่านรับประทานชื่อยาวาฟารินจำให้ขึ้นใจและอย่าลืมแจ้งทุกครั้งนะคะ วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ